บ้านหลังใหญ่อลังการนะครับต้องบอกว่าสมแล้วกับการเป็นซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทยสำหรับบ้านของคุณอั้ม พัชราภาครับที่ก็เรียกได้ว่ามีมุมถ่ายรูปเพียบเลย ซึ่งล่าสุดพี่อั้มเองนะฮะก็ได้เปิดบ้านทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ เจ้าตัวก็บอกว่าได้เปิดบ้านหรูให้ช่างเนี่ยได้เข้ามาดูแลทุกซอกทุกมุมอย่างเต็มที่ครับ โดยคุณอั้มเองเนี่ยก็ได้เผยคลิปผ่านอินสตาแกรมนั่นแหละถึงขั้นตอนต่างๆในการซ่อมบำรุงแล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งมุมห้องนั่งเล่น ห้องครัวหรือว่าห้องน้ำเป็นต้น ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็บอกโอ้ยเหมือนทำบ้านใหม่เลย โอดครวญแบบนี้เลยนะฮะ งานนี้เดี๋ยวเราคงต้องมารอลุ้นกันแหละว่าหลังจากที่ซ่อมแซมแล้วจะหรูหราก็เดิมขนาดไหน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ